สวัสดีจ้าทุกคน วันนี้แม่หมิวจะพาทุกคนมาขยายแยกของกระบองเพชรนะคะ คือทุกคนเคยซื้อกระบองเพชรมาแล้วนะคะ ถ้าเลี้ยงมาแล้วก็ต้นมันเริ่มโตแล้วแน่นแน่นกระถางนะคะ เหมือนของแม่หมิวนี่เลยนะคะ ทุกคนเนี่ยเดี๋ยวดูตัวอย่างให้ดู อันเนี้ยแน่นจนแบบเบียดแล้วค่ะ แล้วก็เราเลี้ยงไว้นาน แม่หมิวก็เลี้ยงเขาไว้นาน แล้วก็สารอาหารในนี้ก็น่าจะหมดไปแล้วค่ะ เพราะว่าเขาสีซีด แล้วก็ดูแล้วก็ไม่ได้เขียวสดเท่าไหร่ แสดงว่าเราก็สังเกตแบบนี้ก็แสดงว่าปุ๋ยหรือสารอาหารของเขาเริ่มจะหมดไปแล้วนะคะ เนี่ยค่ะ เดี๋ยวแม่หมิวก็จะมาแยกลงกระถางใหม่นะคะ ก่อนอื่นอุปกรณ์ที่แม่หมิวจะแยกก็คือหนึ่ง ถ้าเราไม่มีถุงมือเราก็ใช้กระดาษแบบนี้นะคะ กระดาษ เอ สี่ ของเราพับครึ่งอะค่ะ เป็นแบบหนาๆอย่างนี้นะคะ เพื่อจะมาจับกระบองเพชรตรงนี้ ยกขึ้นมานะคะ แล้วก็จะได้ไม่ปักมือนะคะ แล้วก็นี่ก็คือหินภูเขาไฟค่ะ เพื่อจะเอามาโรยหน้ากระถางนะคะ หลังจากเราปลูกเสร็จแล้วก็รองก้นกระถางค่ะ ก็ แล้วก็นี่ก็คือกระถางค่ะ อ่า สำหรับกระบองเพชรที่แน่นขนาดนี้นะคะ แม่หมิวก็จะใช้กระถางประมาณ สามนิ้วค่ะ แล้วก็ลองเอาอันเก่ามาวัดดูนะคะ ก็ขนาดก็จะห่างกันไม่มากประมาณนี้ค่ะ เพราะว่าทำไมแม่หมิวไม่ถึงไม่ใช้กระถางใหญ่เลยนะคะ เพราะว่าถ้าเราใช้กระถางใหญ่อะ ดินหรือที่เราใส่ไปในนี้มันจะอุ้มน้ำมากเกินไปนะคะ แล้วเวลาเรารดน้ำไปอะ น้องเขาจะกระบองเพชรเขาจะดูดน้ำมากเกินไป แล้วก็รากเขาจะเน่าค่ะ ก็ให้อะไรก็ได้ให้ที่มันพอดีพอดี เล็กเกินไป อย่างอันนี้แน่นเกินไปก็ไม่ดี อันนี้ใหญ่เกินไป ถ้าใหญ่เกินไปก็ไม่ดีเหมือนกันค่ะทุกคน เพราะฉะนั้นก็เอาแบบพอดีพอดีเนาะ แล้วก็ดินภูเขาไฟ เอ่อ ดิน ดินที่ใช้ในการปลูก อ่า แม่หมิวก็เคยอธิบายไปในคลิปที่ผ่านมาแล้วก็ไปไล่ดูเนาะ ว่าส่วนผสมของการผสมดินที่ใช้ในปลูกแคคตัส ในการปลูกแคคตัสมีอะไรบ้างนะคะ วันนี้แม่หมิวก็จะมาสอนวิธีคร่าวๆแค่นั้นเองก็คือแยกกระบองเพชรที่ต้นใหญ่แล้วแน่นแล้ว ลงในกระถางปลูกใหม่นะคะ ก่อนอื่นเลยแม่หมิวก็จะโรยด้วยดินภูเขาไฟก่อนค่ะ หินภูเขาไฟนะคะ อันนี้ก็เพื่อเป็นการระบายน้ำให้ดีๆนะคะ ให้เขาระบายน้ำอย่างดีนะคะ เพราะว่า กระบองเพชรเขาชอบดินร่วนซุย การระบายอากาศดี ก็คือถิ่นกำเนิดของเขาก็คือมาจากทะเลทรายนะคะ ทุกคนก็นึกสภาพแหล่งกำเนิดของเขานะคะ เขาก็ไม่ได้ว่าอยู่ในที่อุ้มน้ำอุ้มอะไรนะคะ เขาก็จะชอบในที่ที่เป็นทรายเป็นหินระบายน้ำได้ดีนะคะ ทุกคน ก็จะทำให้นั่นเขาดี เพราะการดูดซึมน้ำเขาได้ดีขึ้นนะคะ รากก็จะไม่เน่านะคะ ใส่ให้เต็มหมดเลยค่ะทุกคน แม่หมิวเอามาเป็นตัวอย่างสี่กระถางก่อนนะคะ ตอนนี้ก็แล้วก่อนอื่นแล้วก็ผสมดินค่ะ ดินภูเขาไฟแม่หมิวก็ผสมเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวก็แม่หมิวจะเอามาใส่เลยค่ะทุกคน สูตรก็อย่างที่แม่หมิวว่านะคะ สูตรผสมดินภูเขาไฟก็ไปไล่หาดูนะคะ เพราะว่าแม่หมิวก็ลงรายละเอียดให้ดูแล้ว รอบนี้แม่หมิวจะ มาสอนวิธีการปลูกนี่เฉยๆค่ะ ทุกคนก็ใส่ไปเลยนะคะ ดินไม่ต้องใส่เยอะนะคะ ใส่พอ ค่อนๆกระถางนะคะ อย่าเต็มมาก ประมาณนี้นะคะ เพราะว่าเผื่อเราหินภูเขาไฟโรยข้างหน้าด้วยค่ะทุกคน แล้วก็แม่หมิวจะถอดกระถางเดิมออกก่อนนะคะทุกคน บางคนก็ถ้า ถอดแล้วก็เอาดินเอาหินออกอันเก่าออกเลยก็ได้ หรือว่าจะยกอันเก่ามาใส่ใหม่ก็ได้ แล้วก็ค่อยให้รากเขาค่อยๆไล่หาอาหารจากดินใหม่ไปก็ได้ค่ะ แล้วแต่ทุกคนเลย เดี๋ยวแม่หมิวจะเอาออกก่อนนะคะทุกคน อืม น้ำเขาคมมากค่ะทุกคน ถ้าใครมีถุงมือก็ใช้ถุงมือเลยนะคะ แม่หมิวก็พอดีทำก็มืดก็เลยไม่มี ไม่ได้หาถุงมือนะคะทุกคน นี่นะคะก็คือดินเก่าของเขา จากที่สังเกตดูก็คือ แห้งแล้วค่ะ สารอาหารก็ไม่มีรากก็เดินเต็มแล้วนะคะทุกคน แม่หมิวก็จะเอา เอาหินเอาดินเก่าของเขาออกก่อนนะคะทุกคน ก็จะให้เหลือรากอยู่ประมาณ เคาะเหลือแต่รากนะคะทุกคน นี่นะคะ ก็เนี่ยค่ะ ก็ดึงรากฝอยๆเขาออกได้นะคะทุกคนไม่ต้องกลัวเขาตายค่ะ เดี๋ยวเขาก็รอรากใหม่ อีกทีหนึ่งนะคะ เนี่ยค่ะ ก็ อย่างนี้เลย แล้วก็ถ้าบางคนเขากลัวไอ้นั่นก็เอาไปผึ่งแดดได้นะคะ ให้รากเขาแห้งจริงๆสักประมาณ สองสาม วันก็ได้ค่ะ แต่แม่หมิวก็ปลูกแบบนี้ก็ได้นะคะ ทุกคนก็รอดเหมือนกันเพราะว่าต้นเขาโตแล้วค่ะ ก็ใส่ลงไปเลย เอารากวางล่อๆก่อนนะคะ ประมาณนี้ค่ะ วางแบบ เบาๆเลย แล้วก็ ใส่ด้วยหินภูเขาไฟโรยหน้าเลยนะคะ ที่เราใช้หินภูเขาไฟก็คือไม่ให้ต้นเขาล้มนะคะ ทุกคนพยุงต้นเขาไว้ นะคะ แล้วเวลา เรารดน้ำอีกอย่างหนึ่งก็คือเวลาเรารดน้ำนะคะ น้ำก็ดินข้างล่างก็ไม่กระเด็น ดินดำๆเนี่ยก็ไม่กระเด็นมาโดนต้นนะคะ ทุกคน แล้วต้นเขาก็จะสวยสีสวยไม่ไม่เปื้อน ไม่เปื้อนดินไม่เปื้อนอะไรนะคะ แล้วก็พยุงต้นได้ดีไม่ล้ม นะคะ ใครจะเอาเป็นหิน หินกรวดที่เป็นสีๆก็ได้ค่ะ แล้วแต่เลยแล้วแต่สะดวก ส่วนแม่หมิวก็มีหินภูเขาไฟอยู่แล้วแม่หมิวก็ใส่หินภูเขาไฟไปเลยค่ะ ทุกคน เนี่ยค่ะ แค่นี้เลย ไม่ยากใช่ไหมคะทุกคนง่ายๆ เพราะว่าหนึ่งการเปลี่ยนกระถางนะคะ อย่างน้อยก็ประมาณหกเดือนให้ปุ๋ยให้ดินเขาใหม่นะคะ น้องก็จะได้เจริญเติบโตเต็มที่และสวยงามมีดอกมีเมล็ดให้เราอะค่ะทุกคน ก็บางคนทำไมถึงบอกว่าปลูกแล้ว มันสีไม่สวยต้นไม่โตมั่งอะไรมั่ง เพราะว่านี่ก็เป็นอีกเหตุผลหนึ่งที่ว่าทำไมน้องเขาถึงไม่โตนะคะ เพราะว่าสารอาหารในกระถางเก่าเขาหมดไปแล้ว นี่ค่ะทุกคนแม่หมิวก็ใส่ประมาณนี้นะคะ พยุงต้นเขาไว้แล้วก็ ไม่ให้ ดินกระเด็นใส่นะคะ หลังจากนี้เสร็จแล้วก็รดน้ำเขาค่ะ รดน้ำก็ พรมๆนะคะ เพราะว่าดินเขาชุ่มอยู่แล้วค่ะ ก็ไม่ต้องใส่น้ำมากนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวรากเขาจะเน่า แล้วก็อย่างเงี้ยทิ้งเอาไว้ ในที่ร่มนะคะ ให้ให้ให้รากเขาปรับสภาพกับดินหน่อยก่อน แล้วก็มาดูน้องอีกทีหนึ่งว่ายกกระถางดูเรื่อยๆนะคะว่า เบาไหม ถ้าเบาแสดงว่าดินแห้งแล้วอะไรแล้วนะคะ แล้วต้นก็แข็งแรงนิ่ม ดูสภาพมันเขียวๆสวยงามขึ้นก็แสดงว่าน้องรอดแล้วนะคะ แต่ส่วนมากถ้าต้นแม่ที่ว่าเขาโตขนาดนี้แล้วอะโอกาสที่เขาจะตายอะยากมากค่ะทุกคน เพียงแค่เรามาให้สารอาหารเขาใหม่เขาก็ปรับสภาพนิดหน่อย รากเขาก็จะไปล่อหาอาหารใหม่ ก็จะมีส่วนมากก็จะมีแต่โตขึ้นนะคะ ไม่ค่อยตายนะคะ ยังไง อี พี นี้แม่หมิวก็มาเอาสาระความรู้เล็กๆน้อยๆให้ทุกคนดูนะคะสำหรับมือใหม่หัดปลูกกระบองเพชรหรือแคคตัสเนี่ยค่ะทุกคนเอาไปลองทำดูเนาะแม่หมิวก็กว่าจะ ทำได้ก็อาศัยศึกษาจาก YouTube บ้างจากเพื่อนๆจากรายการที่ว่าเขา แนะนำมาลองผิดลองถูกบ้าง ตายบ้างเน่าบ้างนะทุกคนก็อันนี้ก็คือ แม่หมิวทำได้แล้วรอดแล้วก็เลยจะมาแนะนำทุกคนดูอีกทีนึงค่ะว่ามันทำได้จริงยังไง อี พี นี้แม่หมิวฝากทุกคนลองที่อยากลองเลี้ยงกระบองเพชรนะคะว่าปลูกทีไรตายทุกทีเลยเราก็ต้องเข้าใจลักษณะนิสัยของเขาด้วยค่ะว่า ทำไมเราปลูกแล้วเขาเน่า เขาถึงต้นเละต้นอะไรไปเพราะว่าหนึ่งกระบองเพชรนะคะก็คือถิ่นกำเนิดเขาก็ชอบแบบทรายทะเลทรายความแห้งๆอยู่แล้วค่ะ แล้วในตัวของเขาเขาก็จะสะสมน้ำจำนวนมากอยู่แล้วนะคะทุกคน แล้ว เขาก็ไม่ต้องการน้ำมากนะคะเราก็ให้ประมาณอาทิตย์ละครั้งแล้วก็จับดูกระถางบางคนจะใช้ไม้จิ้มฟันเสียบดูก็ได้ค่ะเสียบลงไปแล้วดึงไม้ขึ้นมาแล้วก็ถ้าไม้ยังมีความเปียกอยู่ก็แสดงว่ายังไม่แห้งแต่ว่าถ้าปลูกเป็นจำนวนเยอะๆแล้วมานั่งเสียบทีละอันก็ไม่ไหวนะคะก็พยายามจับกระถางดูนี่แหละดีที่สุดเลยค่ะ จับดูเนี่ยอย่างแม่หมิวจับเนี่ยแสดงว่าหนักตึงแล้วแสดงว่าน้ำซึมเข้าไปถึงข้างล่างเรียบร้อยแล้วนะคะถ้าแม่หมิวจะทิ้งไว้ประมาณ สามวันเพราะว่าอากาศมันร้อนนะคะทุกคนสามวันห้าวันเจ็ดวันแม่หมิวก็จะมาขยับดูเรื่อยๆถ้าเขาเบาปุ๊บแม่หมิวก็จะโชยน้ำให้เขาไปในสภาพแบบนี้อีกนะคะทุกคนยังไง อี พี นี้แม่หมิวก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ช่องแม่หมิวด้วยนะคะ อี พี ต่อไปแม่หมิวจะพามาปลูกอะไรอีกก็ ติดตามแม่หมิวต่อไปนะทุกคน ติดตามกันไปเรื่อยๆ จะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปค่ะทุกคน สำหรับ อี พี นี้ สวัสดีจ้า